PPP ครับ บริษัท พรีเมียร์โปรดักต์จำกัดมหาชน PPP ทำอะไรอ่ะ อสังหา นะครับ ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับระบบบำบัดน้ำเสีย ระบบสำรองน้ำ โอเคนะครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ PPP รายย่อยถือ 39% รายใหญ่เป็นบริษัท โอ้ มี CIMB ถือด้วยนะครับ มีธนาคารถือด้วย ธนาคารกรุงเทพก็ถือนะ ไทย NDVR ก็อยู่นะครับ แล้วก็มีบุคคลอยู่ด้วย มีบุคคลอยู่ด้วยนะครับ แต่ 2 บริษัทก็คือพรีเมียมเหมือนกันนะครับ ถือเยอะ ถือเยอะนะครับ นะครับ คือถือร่วมนะครับ งบการเงินของ PPP งบการเงินไม่ต้องคิดอะไรเยอะดูกำไรสุทธิก่อนนะครับ 40 ล้าน 94 ล้าน 6 ล้านปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ทั้งปีติดลบ 45 ล้าน อสังหาก็โดนกันเยอะนะครับ ก็ งบยัง คือเพิ่งมาแย่เขาเรียกอะไรนะเพิ่งมาแย่ตอนวิกฤตนะครับ ก็อาจจะดูแบบว่าซึมๆหน่อย ซึมๆหน่อยนะครับ หนี้สิน 314 ล้าน สินทรัพย์รวม 1,497 ล้าน ก็ หนี้น้อยครับหนี้น้อยนะครับ แต่ยังกำไร ไม่กลับมาก็อาจจะแบบแผ่วๆหน่อย แผ่วๆหน่อยนะครับ ROE ก็ติดลบนะครับ เพราะว่ากำไรติดลบเนาะนะครับ Market Cap 552 ล้านนะครับ ไม่มีปันผลนะครับ แต่เคยปันผลดีมาก่อนนะ งั้นผมจะสรุปได้ว่า PPP เนี่ย เขาเรียกอะไรนะ ถ้ามุมมองงบการเงินเนี่ย ถ้าจาก100คะแนนเราอาจจะให้เขาประมาณ50เพราะว่า เขากำลังแย่อยู่ตอนนี้นะครับ แต่ถ้าเขากลับมาได้เนี่ย ผมว่าเป็นบริษัทที่กำไรไม่ได้แย่ แต่ไม่ได้ฟู่ฟ้าเท่านั้นเองนะครับ คุณต้องเลือกดูว่าคุณถือหุ้นในลักษณะนี้คุณจะเก็งกำไรหรือคุณจะปั้นพอร์ตนะครับ อย่าลืมนะต้องไปเลือกกราฟก่อนนะครับ แล้วก็ปันผลคุณดูปันผลก่อนดูที่สิทธิประโยชน์ผู้ถือหุ้นครับ ปันผลเนี่ยไม่มี ตอนปี 21 กับปี 22 ใช่ไหมแต่ที่เคยจ่ายเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะ ก็ถือว่าเยอะก็ถือว่าเยอะนะครับ นะครับ อย่างนี้เราก็ต้องไปลุ้นกันที่ กราฟหน่อยเนาะว่าเราจะเทรดยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยผมคงสรุปได้ว่าผมถ้าเกิดผมจะเล่นตัวนี้นะเอาสบายใจนะ มีจุดคัดดีกว่า เล่นรอบเก็งกำไรนะครับ ดูกราฟ PPP ครับ ราคาปัจจุบัน1บาท84ตังค์ราคาเส้น200วัน2บาท15ตังค์ PPP ครับราคาปัจจุบัน1บาท84ตังค์ราคาเส้น200วัน2บาท15ตังค์ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น200วันมุมมองเป็น ลงถูกปะ ภาพใหญ่ของ PPP โอ้ PPP เป็นหุ้นเก่า เข้าตลาดตั้งแต่ปี 2012 2013 เป็นหุ้นที่เคยขึ้นไปรอบเดียวครับ ในปี 2013 เนาะนะครับแต่ก็ขึ้นไปไม่สุดนะขึ้นไปได้แค่ครึ่งทางนะครับแล้วก็ปรับฐานลงมาต่อนะครับตอนนี้ก็ ยังอยู่ในโซนต่ำยังอยู่ในโซนต่ำนะครับแพงของ PPP มี2แพง คือแพง14บาท กับแพง10บาท ถูกของ PPP เนี่ย บาท27นะครับบาท27นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ซึ่งแน่นอน แพง รอบหุ้นนะลงมาถูกและถูกกำลังจะไปแพง โคตรถูกเอางี้ดีกว่าโคตรถูกถ้าวัดจากบาท27ถึงบาท84โคตรถูกนะครับแต่ถ้าเราดูมุมมองงบการเงินนะ มันยัง เขาเรียกไงนะความมั่นใจในการถือของนักลงทุนมันอาจจะน้อยนะครับถ้าเกิดเราจะเทรดตัวเนี้ย แล้วมีวอลลุ่มเข้าอะไรประมาณนี้หรือว่ามันไม่หลุดโล เราเทรดแบบ เก็งกำไรไปก่อน เก็งกำไรเล่นรอบไปก่อนนะเล่นรอบแนวรับแนวต้านไปก่อนนะครับแต่ก็สรุปว่า10 day เป็นขาลงรอบหุ้นเป็นถูกไปแพงเนาะ ปรับเป็น day ย่อกราฟ ปรับฐานเท่าไหร่ตะกี้บาท27ใช่ปะ PPP ปรับฐานบาท27ตังค์ ต้นเทนจ๋าของ PPP โอ้ต้นเทนจ๋ามันอยู่ไหนวะเนี่ย นี่เหรอ ต้นเทรนจ๋าของ PPP อยู่ประมาณบาท70ถึง2บาท70หรือ2บาท80ประมาณนี้ อีกรอบครับ PPP ปรับฐานบาท27ตังค์เคยแพงประมาณนัก10กว่าบาท นะครับต้นเทรนจ๋าแนวรับบาท70แนวต้าน2บาท80ประมาณนี้ กรอบปัจจุบัน จริงๆเราดูตรงนี้นะอยากจะบอกว่าไอ้กรอบปัจจุบันที่พูดถึงเนี่ยมันคือกรอบต้นเทรนจ๋าเลยนะครับ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้าแนวรับในกรอบปัจจุบันแนวต้านในกรอบปัจจุบันไอ้กรอบนี้ที่เราพูดถึงคือกรอบต้นเทรนจ๋านะครับ ราคาแน่นอนแนวต้านในกรอบปัจจุบัน2บาท78ตังค์แนวรับในกรอบปัจจุบัน บาท69ตังค์ครึ่งทางเท่าไหร่ 2บาท23ตังค์ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูตัวนี้เท่าไหร่นะครับแต่กิ๊ก ไปคัดหุ้น แนวรับแล้วเจอนะครับ ราคาบาท84อยู่ในโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้2บาท23ตังค์ถึงบาท69ตังค์โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันของ PPP เหนือ2บาท23ตังค์ถึง2บาท78ตังค์แนวรับแรก โอ้ยมองไม่เห็น อย่างนี้เห็นไหม โอเคเนาะ คือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับ1บาท79ตังค์แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันครับ1บาท88ตังค์ แนวรับหลังพิงฝา แนวรับหลังพิงฝาผมให้บาท69แนวรับก่อนหลังพิงฝาคือบาท75จุด stop loss มี2จุด มีบาท79กับบาท75เพราะถ้ามันหลุด บาท79หลุดบาท75บาท69ก็ไม่น่าจะเหลือ นะครับ แนวต้านแรกบาท88แนวต้านถัดไป บาท92แนวต้านถัดไป ถ้าแนวต้านถัดไปเราจะไปอ่านแบบ ไฮของแท่งแดงยาวเลยมันก็ไกลไปเนาะ นะครับแนวต้านถัดไป เนี่ยสมมตินะสมมติเราจะไปอ่านไฮของแท่งนี้ใช่ไหม มันก็จะไกลไปไงใช่ไหม เราไปอ่านตรงนี้ก่อนก็ได้ นะครับ เป็นโลและไฮของแท่งเทียนในอดีตนะครับ เราก็อ่านประมาณ2บาทก่อน ถูกไหม แนวต้านถัดไปจาก2บาท2บาท6ตังค์หรือ2บาท8ตังค์ก็ได้เอา2บาท8ตังค์ละกันนะครับแนวต้านถัดไปจาก2บาท8ตังค์2บาท16ตังค์แนวต้านถัดไปคือค่ากลางคือ2บาท23สตางค์ อาการที่มันจะย่อก็น่าจะโซน2บาท ก่อนแล้วย่อมาเทสสักบาท84บาท85ไม่หลุดเนาะนะครับแล้วกลับไปเบรก2บาทได้ก็แนวต้านถัดไปก็ที่จะย่อนะไอ้ค่ากลางนี่แหละครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็น แท่งเทียนแนวนอนเรียงตัวกันอยู่เยอะไม่ผ่านง่ายๆแน่เหนือ2บาท15ตังค์ถึง2บาท30ตังค์ไม่ผ่านง่ายๆแน่นะครับ แล้วถ้าย่อลงมาจาก2บาท15ตังค์ถึง2บาท30ตังค์ย่อลงมาก็ไม่ควรหลุด2บาทนะ หรือไม่ควรหลุด2บาท8ตังค์ก็จะสวยมากนะครับแล้วกลับไปเบรก2บาท15ตังค์ถึง2บาท30ตังค์ได้แนวต้านถัดไปจากค่ากลาง2บาท30ตังค์แนวต้านถัดไปจาก2บาท30 2บาท36ตังค์ กับ2บาท38ตังค์แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยถ้าเบรกผ่าน2บาท38ได้เนี่ยต้องแบบ volume peak peak นะ peak peak นะครับเนี่ยเหมือนในอดีตใช่ไหม เนี่ย peak peak เนี่ย peak peak เนี่ย volume peak peak นะครับ แนวต้านถัดไปจาก2บาท38 2บาท46ตังค์ แนวต้านถัดไปจาก2บาท46 2บาท54ตังค์ แนวต้านถัดไปจาก2บาท54 2บาท64ตังค์แนวต้านถัดไปคือ เป็นแนวต้านสำคัญของ PPP และ2บาท78สตางค์ครับ ประมาณนี้ อันนี้เราทำเป็นเล่นรอบเก็งกำไรเนาะเพราะว่าเห็น งบปีนี้ยัง ไม่ค่อยจะสู้ดีแต่ก็เป็นกำลังใจให้บริษัทนะครับ ให้เขา กลับมา ทรงตัวดีเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าแต่บริษัทนี้หรอกทุกๆบริษัทแหละนะครับในช่วงวิกฤตโควิดก็โดนกันทั่วหน้านะครับ นะครับ Buy Sell สรุปแผน PPP อีกหนึ่งรอบ แนวรับแรกบาท 79 แนวรับถัดไป บาท 75 แนวรับหลังพิงฝาบาท 69 แต่คุณก็ใช้จุด stop loss อยู่ที่ 2 จุดนะ คือบาท 75 กับบาท 79 ไม่ควรหลุดปล่อยไปให้มันหลุดบาท 75 เพราะว่าถ้ามันหลุดบาท 75 ในบาท 69 ก็ไม่น่าจะเหลือนะครับ แนวต้านแรกบาท 88 ราคาปัจจุบันบาท 84 แนวต้านถัดไปบาท 92 และ 2 บาทอาจจะย่อก่อน เพราะเจอแนวต้าน ตรงนี้นะครับ ถ้าชน 2 บาทแล้วย่อมาก็ไม่ควรหลุดบาท 85 บาท 88 นะครับ แล้วกลับไปเบรก 2 บาทได้แนวต้านถัดไป 2 บาท 8 ตังค์ 2 บาท 15 ตังค์เส้น200 วันนะครับ 2 บาท 16 ตังค์และ 2 บาท 23 สตางค์นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่มีแท่งเทียนเรียงตัวกันแนวนอนเยอะเลยนะครับ โซนนี้ก็อาจจะย่อก่อนนะครับ แนวต้านถัดไป2บาท30 ตังค์ จุดนี้อาจจะย่อก่อนนะครับ ถ้าชน2บาท15 ตังค์ถึง2บาท30 ตังค์แล้วย่อลงมาถ้ากราฟสวยก็ไม่ควรหลุด2บาท8ตังค์หรือฉลับ2บาทห้ามหลุด นะครับ แล้วกลับไปเบรกเส้น200 วันได้อีกรอบ2บาท15 ตังค์2บาท16 ตังค์2บาท23 ตังค์2บาท30 ตังค์2บาท38 ตังค์ แนวต้านถัดไป2บาท46 ตังค์2บาท54 ตังค์2บาท64 ตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ PPP 2บาท78 สตางค์ครับ เดี๋ยววาดขึ้นย่อให้ดู ฐานอยู่ที่บาท69กับบาท75นะ เราดูฐานกันที่บาท69กับบาท75ถ้าขึ้นไปชน แถวแถว2บาทอาจจะมีย่อก่อนย่อลงมาก็ไม่ควรหลุด บาท85บาท88ถึงจะกลับไปเทสแถวแถว2บาท30หรือค่ากลางนะครับแล้วย่อลงมาเนี่ยจาก2บาท30กับ2บาท23ตังค์เนี่ยย่อลงมาก็ไม่ควรหลุด2บาท8ตังค์หรือ2บาทนะครับแล้วถึงจะกลับไปเบรกค่ากลางได้อีกรอบเบรก2บาท30ตังค์ได้อีกรอบเบรก2บาท38ตังค์ได้อีกรอบแนวต้านก็จะอยู่โซนบนละ แนวต้านก็จะอยู่โซนบนแล้วนะครับแต่ว่าโซนนั้นเนี่ยถ้าเกิดมี volume peak ๆเนี่ยคุณก็ต้องดูด้วยนะว่ามันซื้อมากกว่าขายหรือเปล่านะครับไออยู่โซนบนเนี่ยมันเป็นโซนขายแล้วครับเหนือ238เนี่ยโอ้โห อาจจะมีแรงขายแล้วเราต้องวางแผนออกแล้วแบ่งขายบ้างอะไรประมาณนี้อย่าถือรันมากเพราะหุ้นตัวนี้มันเหวี่ยงแรงตอนลงก็ลงแรงนะครับระวังตรงนี้ด้วยระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ PPP ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมนะครับ ให้สมาชิกหรือ FC ของช่องครับ ที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้ โบรกของช่องเป็นโบรก UOB Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ 0898158756 เบอร์น้องโอนะ ให้โทรไปก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ UOB เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตาม แต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ CGS แล้วใช้ S Pen Mobile ได้ คุณจะเทรดพอร์ตไหน คุณจะเทรด UOB หรือคุณจะเทรด CGS เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับ นะครับ